สวัสดีครับผม วันนี้พามาเจอเจ้ารถยอดฮิตตลอดกาลนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมก็ใช้อยู่ด้วยนะครับ แบบฮิตจริงๆ รถประจำร้านเลยว่านั้นนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นใครไปไม่ได้ครับ ยกเว้นเจ้า Revo นะครับ วันนี้มีสองคันสองสไตล์นะครับ มาให้ชมนะครับ มีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงที่เป็น Prerunner นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็รูปแบบการแต่ง ก็เป็นล้อสิบแปดนะครับ ทั้งตัวทั้งสองสองตัวนะครับ ที่มาจะที่จะพามาให้ชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มที่คัน Prerunner ก่อนนะครับ ตัวสูงก็เจ้า Prerunner คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นหน้า Rocco นะครับ ใช่ คันนี้เป็น Prerunner ขับสองนะครับ ยกสูง คันนี้ก็มี อ่า มีเติมล้อ มียาง มีโช้ค มีสปริงนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างในเจ้าคันนี้นะครับ แต่ละอย่างคุณภาพทั้งนั้น เริ่มที่ล้อก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นล้อ ที สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นงาน เอ็ม เค Sport นะครับ เป็น Performing นะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นสีดำด้านนะครับ เลเซอร์แดงนะครับ หรือวัยรุ่นเรียกกันหยอดแดงเนี่ยครับ สเปค อ่า ขอบสิบแปด กว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ตศูนย์นะครับ คันนี้ ออฟเซ็ตศูนย์นะครับ ออกมาก็เต็มซุ้มพอดีไม่ล้นนะครับ สำหรับเจ้า Revo นะครับ เพราะว่าโป่งเขาใหญ่มาก เป็นรถที่แบบโป่งโป่งล้อเนี่ย เหมือน wide body เนี่ย ใหญ่มากนะครับ อย่าไปดูวงเลี้ยวกันนะ <laughs> แล้วก็มีรัดด้วยยางนะครับแดนเซลนะครับ รุ่น อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ไซส์ยางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ก็เป็นไซส์ก็ใช้ โอ อี เอ็ม นะครับเนี่ยใช้ท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าลายยางอ่ะ จุดเด่นของเขาคืออยู่ที่ลายยาง ลายยางก็ค่อนข้างเป็นลายออกสปอร์ตนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เน้นให้เสียงดังนะครับ แล้วก็เน้นนุ่มนะครับ เป็นหลักรีดน้ำดีร่องใหญ่นะครับ ตอบโจทย์นะครับ วิ่งทางไกลใช้ในเมือง อันนี้น่าใช้มากครับ แล้วก็ที่สำคัญ Make in Thailand นะครับ คันนี้ก็อัปเกรดชุดเบรกด้วยนะครับ อ่า เป็น สาม ยู แซด นะครับ ขนาดจาน สามร้อยห้าสิบหก นะครับ เบรกเป็น สี่ pot นะครับคาลิปเปอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เพื่อรับน้ำหนักของรถและก็ความแรงของรถนะครับ ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ชุดนี้ที่ร้านก็มีพร้อมติดตั้งนะครับ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่แล้วแต่เกรดหรือสีที่เลือกนะครับ ก็คันนี้นะครับ มีชุดช่วงล่างนะครับ เป็น วาย เอส เอส นะครับ รุ่น ดี ที จี Plus นะครับ ปรับเจ็ดระดับหน้าและหลัง ข้างหน้ามีเพิ่มสปริงด้วยนะครับ เป็น progressive นะครับ นี่นุ่มหนึบนะครับ ใช้งานวิ่งทางไกลใช้ในเมืองจบนะครับ ราคาประหยัดด้วยครับ ก็มาชมอีกคันต่อนะครับ คันนี้แนวการแต่งของเจ้าของรถก็เลือกที่ใช้ในการในคันนี้นะครับ ก็คือประมาณแนวเอ่อยีราฟแคะนะครับแต่เป็นรถเป็นตัวเตี้ย ก็คือใส่ยางหนานะครับ อ่าสองห้าห้าสิบนะครับ แล้วก็เลือกจัดทรงก็คือข้างหน้าเป็นความสูง standard แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นโหลดสองนิ้วนะครับ อ่ะ ล้อเป็น Nismo นะครับ จี ที จี ที โฟร์ นะครับ ขอบสิบแปดนะครับ กว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับ Offset สิบสอง นะครับ ล้อเป็นงานของ เอส พี Performance นะครับ Made in Thailand อีกแล้วนะครับ ก็สีตัวนี้เป็นสี custom พิเศษนะครับ สีขาวมุกนะครับ ล้อเป็นสีขาวมุก โลโก้ยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางแลนเซลสองหกสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะครับ อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า เช่นกันนะครับ ขายดีมากที่ร้าน บอกเลย ใช้ดีบอกต่อ ดีจริง นะครับ ต้องลองนะครับ มีประกันด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับ มีชุดช่วงล่างนะครับ จาก วาย เอส เอส นะครับ รุ่น ดี ที จี Plus นะครับ ปรับเจ็ดระดับนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็มีโช้คหน้า นี่ครับ มีโบปรับ แล้วก็โหลดและทรงหลังนะครับ สองนิ้วคันนี้ ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้ชมกันไปแล้ว สองคัน สองสไตล์นะครับ กับเจ้า Revo นะครับ ก็เป็นกระบะยอดฮิตที่สุดณตอนนี้นะครับ ทั้งท้องตลาดบ้านเราและ ประจำร้านของเราด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมในช่อง YouTube นะครับ SPT Racing นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปนะครับ ครั้งต่อไป และรอชมว่าครั้งต่อไปจะเป็นรถอะไรบ้างนะครับ หรือรีวิวสินค้าชิ้นไหนนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ